สวัสดีค่ะ หัวข้อสำหรับวันนี้คือ INCOTERM ในกลุ่ม C ได้แก่ CFR CIF CPT และ CIP ค่ะ บริษัทในประเทศไทยส่วนใหญ่เลือกใช้ข้อตกลงในการส่งออกสินค้าเทอม CFR และ CIF ในการส่งออกสินค้าจากประเทศไทย INCOTERM คืออะไร INCOTERM คือข้อกำหนดในการส่งมอบสินค้าหรือเงื่อนไขการส่งมอบสินค้าระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายที่เป็นสากล เพื่อให้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายทราบถึงขอบเขตความรับผิดชอบ ภาระค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงต่างๆค่ะ เงื่อนไขการขนส่งสินค้าเทอม CFR และ CIF คืออะไร ผู้ขายรับผิดชอบค่าใช้จ่ายจนกระทั่งสินค้าขนส่งถึงท่าเรือปลายทาง และผู้ขายจะสิ้นสุดภาระการส่งมอบสินค้า เมื่อได้ส่งมอบสินค้าข้ามกาบเรือขึ้นไปบนเรือสินค้าค่ะ เมื่อสินค้าผ่านกาบระวางเรือไปแล้ว ค่าใช้จ่ายอื่นๆ รวมทั้งความเสี่ยงภัยในการขนส่งสินค้า เป็นภาระของผู้ซื้อทันที ข้อควรระวังสำหรับเทอมนี้ คือสถานที่ในการรับผิดชอบสินค้าและค่าใช้จ่ายจะแตกต่างกันค่ะ รายละเอียดเงื่อนไขการขนส่งสินค้าเทอม CFR และ CIF CFR คือ Cost and Freight หรือในบางครั้งอาจจะเรียกว่า ซี แอนด์ เอฟ แต่ที่ถูกต้องคือ CFR ค่ะ สำหรับ CIF คือ Cost Insurance และ Freight ค่ะ ความแตกต่างระหว่างสองเทอมนี้คือการทำประกันภัยสินค้าค่ะ เพราะตัว I ย่อมาจาก Insurance ซึ่งแปลว่าการทำประกัน ในเทอม CIF ผู้ขายต้องรับผิดชอบการทำประกันภัยสินค้าระหว่างการขนส่งจนถึงปลายทาง เทอม CFR จะไม่รวมการทำประกันภัย แต่ถ้าหากต้องการเพิ่มทางผู้ซื้อจะเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายค่ะ มุมมองสำหรับผู้ส่งออก หากผู้ส่งออกต้องการส่งสินค้าในปริมาณมาก และมีการทำธุรกิจร่วมกับ freight forwarder ที่มีประสบการณ์ในการส่งออกสินค้า ซึ่งจะมีข้อได้เปรียบหากเลือกใช้การขนส่งเทอม CFR และ CIF ค่ะ มุมมองสำหรับผู้นำเข้า หากคุณนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเป็นครั้งแรก หรือหากทาง freight forwarder ไม่คุ้นเคยกับประเทศที่ต้องนำเข้าสินค้ามาก่อน คุณอาจจะเลือกใช้การขนส่งสินค้าแบบ CFR หรือ CIF เพราะทางผู้ส่งออกจะรับภาระความรับผิดชอบสินค้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อไปคือมุมมองของทาง freight forwarder ที่มีประสบการณ์ ยกตัวอย่างเช่น เราคือ freight forwarder ในประเทศไทยที่ส่งออกมะม่วงและทุเรียนเป็นจำนวนมาก และส่งออกผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเป็นประจำทุกเดือน เนื่องจากบริษัทของเรามีการขนส่งสินค้าในปริมาณมาก ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสายเรือ เราจึงมั่นใจว่าเรทราคาดีกว่าที่อื่นอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้ทำให้เราสามารถทำธุรกิจกับบริษัทญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทย ที่มีการส่งออกสินค้าไปยังแถบเอเชีย ตะวันออกกลาง และยุโรป รวมไปถึงแอฟริกา อเมริกาใต้ ในเรทราคาที่สมเหตุสมผลที่สุดค่ะ ในการซื้อขายในแต่ละครั้ง ทางผู้ส่งออกและผู้นำเข้าจะต้องเจรจาและทำข้อตกลงต่างๆให้เรียบร้อย ทั้งในเรื่องค่าใช้จ่ายในการจัดส่งสินค้า และภาระความรับผิดชอบในการดูแลสินค้า และจะต้องพิจารณา freight forwarder ที่มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ในเรื่องโลจิสติกส์ค่ะ กลับมาที่หัวข้อ INCOTERM กันต่อค่ะ ข้อตกลงในกลุ่ม C ประกอบด้วยเงื่อนไข CFR และ CIF รวมไปถึง CPT และ CIP ค่ะ สำหรับเงื่อนไข CFR และ CIF เงื่อนไขการส่งมอบนี้ ผู้ขายจะสิ้นสุดภาระการส่งมอบสินค้าเมื่อผู้ขายได้ส่งมอบสินค้าข้ามกาบเรือขึ้นไปบนเรือสินค้าค่ะ สำหรับเทอม CPT และ CIP เงื่อนไขการส่งมอบนี้ ผู้ขายจะสิ้นสุดภาระการส่งมอบสินค้า เมื่อได้ส่งมอบสินค้าให้ผู้รับขนส่งที่ระบุโดยผู้ซื้อ ณ สถานที่ของผู้รับขนส่งสินค้าที่เมืองท่าต้นทาง ซึ่งเงื่อนไขนี้จะถูกใช้กับการขนส่งทางเรือด้วยระบบตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ ภาระความรับผิดชอบสำหรับข้อตกลงในกลุ่ม C ผู้ส่งออกจะรับผิดชอบสินค้าจนเรือถึงปลายทางค่ะ ต่อไปคือความแตกต่างระหว่างเทอม CPT และ CIP ค่ะ CPT คือ Carriage Paid to CIP คือ Carriage and Insurance Paid to ความแตกต่างระหว่างสองเทอมนี้คือการทำประกันภัยค่ะ เพราะตัว I ในเทอม CIP ย่อมาจากคำว่า Insurance ส่วนเทอม CPT จะไม่รวมการทำประกันภัยสินค้าค่ะ สำหรับครั้งนี้เราได้อธิบายเกี่ยวกับข้อตกลงในกลุ่ม C ว่ามีข้อดีอย่างไรบ้าง มีค่าใช้จ่ายและภาระความรับผิดชอบ ทั้งฝั่งผู้นำเข้าและส่งออก และควรพิจารณาปริมาณของสินค้าด้วยค่ะ การส่งสินค้าเทอม CFR และ CIF ถูกนำมาใช้บ่อยในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ดังนั้นเราควรที่จะต้องทำความเข้าใจรายละเอียดให้ดีค่ะ ในช่อง YouTube นี้ เราจะอธิบายเกี่ยวกับเงื่อนไขการขนส่งสินค้า และรายละเอียดเกี่ยวกับงานด้านโลจิสติกส์ หากคุณสนใจงานด้านโลจิสติกส์หรือทำงานอยู่ในแวดวงนี้ เรามั่นใจว่าช่อง YouTube ของเราจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชม เข้าใจง่าย และสามารถนำไปปรับใช้กับสายงานนี้ได้แน่นอนค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบรายการของเรา ช่วยเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ กดหัวใจ หรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ